มาว่ายน้ำด้วยกันไหม สดชื่นมากเลย
ไม่อ่ะตามสบายเหอะ
งั้นฉันไปเปลี่ยนผ้าก่อนนะ รอแป๊บนะ
โอเคโอเค
นิ
ว่าไงว่าไง
ทำไมช่วงนี้เธอดูเปลี่ยนไปอ่ะ
ฉันเปลี่ยนไปเหรอ
ใช่
แล้วฉันเปลี่ยนไปยังไงอ่ะไหนให้ลองพูดมาสิ
ก็ ก็แต่ก่อนน่ะ เธอก็ยังเล่นดีๆกับฉันอยู่เลย แล้วทำไมแบบตอนเนี้ยฉันมาชวนเธอเธอแบบจะปฏิเสธฉันบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ย นี่เธอเป็นอะไร ฉันทำอะไรให้เธอไม่สบายใจหรือเปล่า
โอ๊ยฉันเจ็บนะนี่เธอทำอะไรเนี่ย
เออ เราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอเจ็บนะ
อ๋อเราให้อภัยมันคงเป็นเรื่องอะไรสักอย่างที่เข้าใจผิดกันนั่นแหละเรามีอะไรก็ต้องพูดกันนะไม่ใช่แบบปิดเออมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันก็ได้เธอมีอะไรเธอก็เธอก็พูดออกมาเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเออมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันก็ได้งั้นฉันไปก่อนนะเพื่อนฉันรออยู่น่ะต่อเลยบอกเออไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะ
นี่นี่เธอ อ่าบทละครปรับใหม่น่ะดูสิครูเพิ่งประกาศเมื่อกี้น่ะ
ไหนดูสิ อืม อ้าว นี่ปรับใหม่หมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ปรับใหม่หมดเลย
แสดงว่า ครูก็ได้คู่กับนี้นะสิ
ไหนดูซิอ๋อจริงด้วยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย
ฉันเหรออ๋อ จะเป็นอะไรไหมนะ ฮัลโหลนี้ได้ข่าวว่าเธอไม่สบาย จำบทละครได้ไหม
อ๋อ จำได้ ฉันจำได้แม่นเลยแหละ
ครู
เอาใหม่ซิหนึ่งสองสามใหม่ วันนี้เราก็จะมาซ้อมละครกันนะคะ ทุกคนเตรียมอุปกรณ์การแสดงและก็บทพูดมาหรือยังเอ่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
พร้อมแล้ว
โอเคครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ฮะ อะไรเนี่ย ฉันเลิกแสดงกับหมอนั่นแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮะแต่ก็เอาเถอะมันก็แค่ละครน่ะ
นายไม่ลองคุยกับเขาหน่อยหรอ เขาอาจจะรอคุยกับนายอยู่ก็ได้นะ
อืม ฉันก็ลองดูหลายรอบแล้วนะ แต่ว่ามันยังไงมันก็ดูไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะมันก็ยังดูเหมือนเดิมอยู่
คราวนี้ลองเอาใหม่สิ เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองนะ
อืมจะดีเหรอ ฉันกลัวมันจะรบกวนเธอน่ะ
ไว้ใจได้เรื่องแค่นี้เอง
นี้เออคือว่า ฉันอาจจะทำตัวไม่ถูกกับเธอหรือว่าฉัน อาจจะทำให้เธอไม่สบายใจบ้าง แต่ว่านะ ฉันก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับเธออยู่ ฉันไม่เคยรังเกียจเธอเลย พอจะกลับมาคุยแบบเดิมได้ไหม หรือมันอาจจะไม่มีโอกาสนี้อีกแล้ว ฉันไม่ได้อยากให้เธอให้อภัยฉันหรอกนะ แต่ก็อยากให้เธอรู้ไว้ว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีของฉันมากเลย ฉันไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อน อืม ก็ประมาณนี้แหละ
ได้สิ เราก็กลับมาคุยกันได้ ฉันก็ยังเป็นเพื่อนกับเธอเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะ ที่บางครั้งฉันอาจทำตัวไม่ดี ทำตัวแย่ให้เธอรู้สึกไม่ดี ฉันก็ขอโทษด้วย เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไง โอเคงั้นต่อไปจากนี้เราเข้าใจกันแล้วนะ เราเป็นเพื่อนที่ดีเหมือนเดิมแล้วนะ
และแล้วพวกเขาก็เข้าใจซึ่งกันและกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร สุดท้ายนี้คุณครูเอลซ่าก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมในคลิปนี้ อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ part หน้านะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะ เจอกันใหม่